มนุษย์เราเนี่ยจะรวยขึ้นได้แค่ไหนอ่ะมันเท่าๆกับความเชื่อของเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่มันปิดกั้นเรื่องเงินของเราคือความเชื่อของเราสิ่งที่เราเชื่อเรามักจะเอามาจากประสบการณ์ในอดีตแล้วก็เอามาสร้างในปัจจุบันเอามาคิดในปัจจุบันอะ เอามาตกผลึกในปัจจุบันแล้วมันก็กลายเป็นอนาคตของเราเราเลยไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้มากกว่าความเชื่อ เพราะเรามีประสบการณ์ที่ปลูกฝังเรามาแบบนั้นครูเองก็ถูกปลูกฝังค่ะทุกคนตั้งแต่วัยเด็กมาแล้วแม่มักจะบอกว่าประหยัดกินประหยัดใช้นะลูกเงินหายากหรือถ้าอยากรวยก็ต้องทำงานเยอะๆ หาเงินเก่งๆขยันขยันคุณถึงจะรวยได้เนี่ยค่ะคือความเชื่อที่มันปลูกฝังเรามามันคืออดีต ที่เราเก็บมาสร้างในปัจจุบันแล้วเวลาที่เราจะคิดเรื่องรวยคิดเรื่องความมั่งคั่งคิดเรื่องเงินล้านคิดเรื่องร้อยล้านอ่ะคือสำหรับเรามันเป็นเรื่องยากแล้วเพราะสิ่งที่มันปลูกฝังเรามาคือเงินหายากครูเองนะตอนนั้นครูก็ เข้าใจเหมือนที่ถูกปลูกฝังมานั่นแหละแต่พอครูรู้ว่าเฮ้ย สิ่งที่เรารู้ว่าประสบการณ์ที่มันปลูกฝังเรามามันเป็นแค่ความเชื่อ ครูเลยตัดเชือกให้ตัวเองตั้งแต่วันที่ครูรู้ว่าอ๋อเราสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่เราอยากจะเป็น ถ้าเราสามารถตัดเชือกความเชื่อเส้นนี้ออกได้ ครูจะสร้างอนาคตจากปัจจุบันเพราะเมื่อไหร่ที่มีอดีตปุ๊บเนี่ยเราจะมาคิดในปัจจุบันแล้วก็คิดว่าอ๋อถ้าเงินมันหายากถ้าความรวยเป็นเรื่องห่างไกลเนี่ยฉันก็คงจะรวยได้ยาก ฉันก็คงต้องทำงานเยอะๆฉันก็คงต้องทนเหนื่อยๆหนักๆทุกคนมีพลังในตัวเองเท่าเทียมกัน แต่เขาจะเติบโตได้แค่ไหนมันขึ้นอยู่กับความเชื่อความคิด mindset ของเขาถ้าอยากร่ำรวยใส่ความเชื่อใหม่เข้าไป คนที่ทำได้เป็นแบบไหน คนที่ ยากจนแล้วรวยได้มีไหม คนที่ไม่มีใคร support แล้วรวยได้มีไหม คนที่ไม่ต้องจบสูงแล้วรวยได้มีไหม นี่คือสิ่งที่ครูหา support ตัวเอง หาคนที่สำเร็จแล้ว มาร่นระยะเวลา ใส่กรอบความคิดใหม่เข้าไปพอเราใส่ความเชื่อใหม่เข้าไปความคิดมันจะเริ่มตามมาวิธีการต่างๆมันเริ่มตามมาเฮ้ย นี่เขาไม่มีใคร support เฮ้ยไม่มีเงินทำธุรกิจได้เฮ้ยไม่มีเงินรวยได้ เฮ้ยจบป .4 รวยได้จบป .6 ทำธุรกิจเติบโตได้รวยหลักร้อยล้านพันล้านได้นี่คือสิ่งที่ครูหามา support ตัวเองค่ะคนทุกคนมีศักยภาพเท่าเทียมกันคุณเห็นช้างที่มันถูกมัดด้วยเชือกเส้นเล็กๆไหมคะ เพราะมันถูกปลูกฝังมาแบบนั้น จริงๆอ่ะมันถูกมัดมาตั้งตัวยังเล็กๆอ่ะ ตอนที่มันพยายามดิ้นให้ตายยังไงมันก็ดิ้นไม่หลุด แต่มันลืมไปว่าตอนนี้มันเติบโตละ มันมีพลังมหาศาล มันแค่กระตุกเชือกนิดเดียวอ่ะเชือกก็หลุดได้ทันที แต่จากความเชื่อที่มันปลูกฝังอยู่ในหัวของมัน ว่าดิ้นให้ตายกูก็ไปไหนไม่ได้หรอกกูไม่สามารถเป็นอิสรภาพได้กูไม่ได้มีพลังขนาดนั้นนั่นคือความเชื่อ มันเลยไม่เคยกระตุกเชือกเส้นนี้อีกเลย ถึงมันจะตัวใหญ่มหาศาลเชือกเส้นเล็กๆที่ผูกขามันก็ยังทนอยู่แบบนี้ ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ คุณกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมในชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย จริงๆอ่ะมันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีถูกปะมีทั้งเรื่องที่ทุกข์แล้วก็เรื่องที่สนุกอ่ะที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ในหนึ่งวันของเราเนี่ยเราจะเจอแต่เรื่องแย่ๆตั้งแต่เช้ายันเย็นทั้งวันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเราจะมีทั้งเรื่องดีๆอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องแบบใหญ่ๆก็แล้วแต่มันจะคลุกกันอยู่ทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดี นะคะแต่วันทั้งวันไปจนตอนจะนอนละสิ่งที่เราจะจำได้อะบางครั้งโดยส่วนใหญ่แหละคนส่วนใหญ่แหละก็จะดันไปจำแต่เรื่องแย่ๆมันเลยไปสร้างวันถัดไปของคุณอะเพราะคุณช่วงที่คุณจะนอนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเป็นช่วงเวลาที่คุณโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ ผ่านความรู้สึกผ่านความคิดในเรื่องนั้นๆนะ เพราะฉะนั้นครูทำแบบนี้ในแต่ละวันที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราลองคิดมาสัก10เรื่องก็ได้วันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง แล้วเรา เลือกจำแต่เรื่องดีๆขึ้นมาสัก3เรื่องแล้วครูจดบันทึก ครูจดในเรื่องที่1เรื่องอะไรเรื่องที่2เรื่องอะไรเรื่องที่3เรื่องอะไรเลือกที่จะเอาเรื่องดีๆมาจด คนส่วนใหญ่เลือกที่จะเอาเรื่องแย่ๆมาบันทึกเว้ย นึกออกปะอย่างเช่น แม่งแฟนพูดไม่เข้าหูเลยอะ มันติดยันจะนอนเลยอะทั้งๆที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นตั้งเยอะนะ แล้ว โอ้โห เราบอกแล้วว่าอย่าขับรถเร็วนี่กำลังอ่านหนังสืออยู่สักพัก ไปอย่างเร็วเลยแล้วก็เบรกชึบหัวทิ่มเลยโอ้โหไอ้พูดไม่เข้าหูเลยมันยังติดหัวอยู่เลยนะ แต่เบรกรถแรงอีกมันฝังเลยทีเนี้ยคุณรู้ปะ ไอ้เรื่องดีๆมันมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่จำแต่ไปจำเรื่องแย่ๆที่มันเกิดขึ้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะมันโปรแกรมลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา มันไปสร้างชีวิตเราในวันถัดไป นึกออกปะแล้วบางคนไม่ใช่คิดแค่ก่อนนอนนะตื่นขึ้นมาต่อ อารมณ์นั้นยังมาอยู่พอจด3เรื่องเป็นไงคะให้คุณจดก่อนนอน10นาที ไม่ใช่คุณจดมาถึงปุ๊บถึงบ้านแล้วจดเลยไม่ใช่นะคะคุณต้องจดเพื่ออะไรรู้ปะเพื่อที่คุณจะได้โปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณและพอคุณจด3เรื่องเสร็จปุ๊บคุณเขียนข้างล่างว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เขียนขอบคุณแล้วเราก็รู้สึกเก็บ3เรื่องนั้นกลับมาคิดดิมันดีจังเลยเนาะเนี่ยดีจังเลยอะลูกตื่นเช้าเองได้เฮ้ยดีจังเลยอะได้กินกับข้าวอร่อยอร่อยเฮ้ย เนี่ยถ้าไปเที่ยวแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้บ่อยๆมันคงดีเนาะมันดีจังเลยโชคดีมากเลยเนี่ยเรารู้สึกดีกับมันแล้วก็พอไปนอนอะเราก็นึกถึงเรื่องนี้อีกมันก็รู้สึกดีอะ มันคืออะไรรู้ไหมคะมันคือการที่เราฝังสิ่งที่ดีลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มพูนมันจะเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดอะแล้วที่สำคัญคือพลังงานเราสูง เรารู้สึกดีเราคิดดีเรารู้สึกดีเรามีความสุขเราฟินก่อนนอนอะแน่นอนค่ะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันไม่ได้หลับไปตามเรานะคะทุกคน ทุกครั้งที่เราหลับจิตสำนึกเราจะหลับแต่จิตใต้สำนึกเราจะไม่ได้หลับ มันจะทำงานขบวนการของมันมันจะทำงานมันจะเก็บเรื่องที่เราฝังลงไปนั่นแหละโปรแกรมลงไป ไปดึงดูดสิ่งนั้นมาให้เราแล้วคุณจดแบบนี้ทุกวันทุกวันให้ครบสัก21วันหรือ30วันก็ได้ คุณจะเปลี่ยนไปเลย นี่คือสิ่งที่ครูใช้